ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Motivation Daily วันนี้เราจะพูดถึงพลังของการเติบโตแบบเงียบ ไม่ใช่แค่ช่วงเวลาที่ใครเห็น ไม่ใช่แค่การประสบความสำเร็จอย่างปัจจุบันทันด่วน คือช่วงเวลาที่คุณทำงานในความเงียบ ทำสิ่งเล็กๆ แต่สม่ำเสมอ และก้าวไปสู่แรงผลักดันที่หยุดไม่ได้ ถ้าคุณเคยรู้สึกว่าพยายามแล้วแต่ยังไม่เปลี่ยน นี่คือคลิปสำหรับคุณ เพราะวันนี้เราจะเปลี่ยนวิธีคิดของคุณเกี่ยวกับการรอคอย งานเตรียมตัว และการก้าวไปข้างหน้า ผมอยากให้คุณเห็นว่าความเงียบไม่ใช่ความว่างเปล่า เป็นพื้นดินอุดมสมบูรณ์ และผมจะให้คุณได้เริ่มต้นหลักปฏิบัติที่จะทำให้คุณลุกขึ้นอย่างเงียบๆ อย่างมั่นใจ เริ่มต้นด้วยการเข้าใจว่าการเติบโตแบบเงียบ จริง ๆ แล้วคืออะไร หลายครั้งเราคาดหวังว่าการเปลี่ยนแปลงจะดูเหมือนระเบิด ช่วงเวลาที่โดดเด่น ไฟไหม้ฟ้า แต่ความจริงคือ การเปลี่ยนแปลงที่มีคุณค่าเกิดขึ้นในเงามืด เกิดขึ้นเมื่อไม่มีใครดู เกิดขึ้นเมื่อคุณยังคงกลับมา แสดงตัวถึงแม้จะเหนื่อย เมื่อคุณฝึกฝน วางแผน ปรับตัว เรียนรู้ เมื่อคุณลงทุนกับศิลปะ สมถะ ทัศนคติของคุณทุกวัน เพราะแรงผลักดันมักจะไม่เริ่มต้นด้วยคำปรบมือ มันเริ่มต้นด้วยเสียงกระซิบ ลองคิดถึงต้นไม้ เมล็ดเจริญในดินซึ่งไม่มีใครเห็น รากเจริญก่อนลำต้นจะปรากฏ ในแบบเดียวกัน การเตรียมตัวของคุณ นิสัยของคุณ ความสม่ำเสมอของคุณ คือรากของความสำเร็จในอนาคตของคุณ และถ้าคุณยังไม่ระเบิดเข้าสู่สปอตไลท์ ไม่ได้แปลว่าคุณไม่เติบโต แต่ว่าคุณกำลังเตรียมตัว และคิดถึงคุณค่าของสิ่งนั้น ในขณะที่หลายคนวิ่งตามชัยชนะอย่างรวดเร็ว ทางลัด ช่วงเวลาไฟลุก คุณกำลังสร้างความลึก ความแข็งแรง ความสม่ำเสมอ คุณกำลังทำชัยชนะเล็กๆ สะสมทีละวัน คุณกำลังทำให้ความเงียบเป็นพันธมิตรของคุณ แล้วทำไมการเติบโตแบบเงียบถึงได้ผล แรก ความยืดหยุ่น เมื่อคุณก่อสร้างอย่างช้าๆ เผชิญความล้มเหลวเล็กๆ ปรับตัว เรียนรู้ ไม่ใช่ตอนที่ทุกอย่างอยู่บนเส้นผม เมื่อคุณคุ้นเคยกับการแสดงออกแม้ในวันที่ไม่มีใครเห็น คุณพร้อมเมื่อสิ่งจริงมาถึง สอง ความลึก เมื่อคุณพัฒนาศิลปะของคุณ ขัดเกลาทัศนคติของคุณ รับความมีวินัยของคุณ การเติบโตของคุณไม่ตื้น แต่ว่าแข็งแรง สาม แรงผลักดัน หลายคนรอแรงบันดาลใจ แต่แรงผลักดันเกิดจากซ้ำ ทำทุกวัน ทุกก้าวเล็กๆ เมื่อเชื่อมต่อกัน มันรวมกันเป็นพลัง จริงอยู่ ช่วงขึ้นอย่างดัง น่าดึงดูด แต่ไม่เสถียร ช่วงขึ้นอย่างเงียบ แฝงอยู่ในความอ่อนโยน แต่ทำได้ยาวไกล และสำหรับผู้สร้างชีวิตระยะยาว ธุรกิจระยะยาว มรดกระยะยาว มันสำคัญกว่า ผมอยากให้คุณจำว่า เวลาที่คุณใช้ตอนนี้ในงานที่ไม่เห็น ในแนวหน้า จะส่งผล คุณไม่ได้เสียเวลา คุณกำลังก่อสร้างฐาน มาเป็นเรื่องปฏิบัติเลย นี่คือ สาม การกระทำที่คุณเริ่มทำวันนี้ เพื่อใช้แนวคิดการเติบโตแบบเงียบ หนึ่ง. สร้าง micro habit เล็กๆ เลือกการกระทำเล็กๆ ที่คุณทำได้ทุกวันแม้ในวันที่แย่ที่สุด เช่น สิบ นาทีฝึกทักษะ ห้า นาทีวางแผนวันพรุ่งนี้ หนึ่ง หน้าอ่านหนังสือ จุดมุ่งหมาย คือสร้างนิสัย สอง. วัดความคืบหน้าไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบ แทนที่จะไล่ตามผลลัพธ์ที่สมบูรณ์แบบ ติดตามก้าวของคุณ เพราะอะไร เพราะทำได้ คือดีแล้ว ไม่ได้ คือโอเค แต่ถามตัวเองว่าทำไม และเริ่มใหม่พรุ่งนี้ สิ่งสำคัญคือกลับมาอีกครั้ง สาม. รักษาคุณค่าของคุณเมื่อไม่มีใครดู คุณกำลังก่อสร้างเมื่อผู้คนเห็นคุณ คุณสร้างตัวตนของคุณเมื่อไม่มีใครดู ลักษณะของคุณ วินัยของคุณ ความซื่อสัตย์ของคุณ ถูกล้อมล้อมในความเงียบ ดังนั้นในช่วงเวลาที่ไม่มีใครเห็น เลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง โบนัส ทุกสัปดาห์ให้ไตร่ตรองชัยชนะเงียบ สิ่งที่คุณทำแต่คนอื่นไม่เห็น เขียนมันออกมา ฉลองมันภายใน นี่คือรากของการเติบโตของคุณ เมื่อคุณทำสิ่งเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอ คุณจะเปลี่ยนจากการรอคอยเหตุการณ์เปลี่ยนชีวิตเป็น กลายเป็นเหตุการณ์เปลี่ยนชีวิตเอง ไม่ใช่แค่ภายนอก แต่ภายใน คุณจะกลายเป็นแรงผลักดันที่คุณรอคอย ก่อนเราจะปิดท้าย ผมอยากให้คุณจินตนาการถึงตัวคุณเองในอนาคต หนึ่ง ปีจากวันนี้ ห้า ปีจากวันนี้ ถามตัวเองว่า ผมไปถึงจุดนั้นได้อย่างไร ไม่ใช่โดยบังเอิญ แต่ด้วยการเลือกของคุณ โดยการตัดสินใจทุกวันว่า ผมหรือฉันจะกลับมา ด้วยการรอบคอบเมื่อโลกสงสัย การเติบโตแบบเงียบของคุณอาจดูช้า บางวันคุณอาจสงสัยว่าคุ้มค่าหรือไม่ แต่ผมรับประกันว่าเมื่อเวลามาถึงที่คุณต้องลุกขึ้น คุณจะพร้อม พร้อมที่จะเข้าสู่สปอตไลท์เพราะคุณเคยอยู่ในสนามเมื่อไม่มีใครดู พร้อมที่จะเป็นผู้นำเพราะคุณเคยเดินตามเส้นทางที่ยาก พร้อมที่จะชนะไม่ใช่แค่ครั้งเดียว แต่หลายครั้ง ถ้าคุณจริงจังกับการสร้างชีวิตที่มีความหมาย ธุรกิจที่มีเนื้อหา มรดกที่มีค่า เริ่มต้นวันนี้ เปิดรับความเงียบ ก่อรากของคุณ ลุกขึ้นเงียบๆ แล้วจงให้แสงสว่างของคุณเป็นหลักฐานที่ดังที่สุดของอนาคตของคุณ ถ้าข้อความนี้โดนใจ กด Like กด Subscribe และ Comment ด้านล่างว่า ผมหรือฉันก่อรากแล้ว เล่าให้ผมฟังว่า habit เล็กๆ ของสัปดาห์นี้ของคุณจะเป็นอะไร มาสร้างด้วยกัน จนกว่าจะพบกันใหม่ จงมีวินัย มีสมาธิ และให้การเติบโตแบบเงียบของคุณ เป็นเสียงที่ดังที่สุดของอนาคตของคุณ กดติดตาม กด Like กดแชร์ ช่อง MotivationDaily ขอบคุณครับ